สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับผึ้งหวานพระบ้านนะคะ EP วันที่ 29 สิงหาคม 2567 นะคะ วันนี้ก็มีพระมาให้พี่ๆพิจารณานะคะ ถ้าหากพี่ๆท่านใดดูแล้วชื่นชอบองค์ไหน สามารถแอดไลน์หรือว่าโทรมาได้เลยนะจ๊ะที่เบอร์ 0979866621 นะคะ รูปไลน์นะคะจะเป็นรูปตัวหนูเองนะคะ ถือโทรศัพท์อยู่หน้ากระจกนะคะ ใส่เสื้อสียีนนะจ๊ะ พระในวันนี้หนูเปิดให้เช่าบูชาที่ราคา 300 บาททุกองค์นะคะ ส่งฟรี EMS ไปรษณีย์ไทย แต่ถ้าใครอยากรับแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ หนูจะบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะ ไม่ว่าจะรับกี่องค์ก็บวกเพิ่มแค่ 50 บาทนะคะ แต่ขอเป็นคนที่รับจริงนะคะพี่ๆ ไม่บิดเล่นนะคะ วันนี้ถ้าหากมีเสียงรบกวน เสียงรถอะไรต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆ <coughs> ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่องค์ที่1เลยนะจ๊ะ องค์ที่1นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ <coughs> พระสมเด็จเป็นองค์ที่1นะจ๊ะพี่ๆ ต่อไปองค์ที่2องค์ที่2นะคะ เหรียญอาจารย์หนูนะคะ วัดทุ่งแหลม จังหวัดราชบุรีนะคะ <coughs> ด้านหลังนะคะ ค่ะ เหรียญอาจารย์หนูเป็นองค์ที่2นะคะ ต่อไปองค์ที่สาม องค์ที่สามเหรียญพระแก้วมรกตนะคะ <coughs> อันนี้ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะเหรียญพระแก้วมรกตนะคะ เป็นองค์ที่สามนะจ๊ะ ต่อไปนะคะ องค์ที่สี่นะคะ องค์ที่สี่เป็นพระปิดตานะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะพระปิดตาองค์นี้เป็นองค์ที่สี่นะคะ ต่อไปองค์ที่ห้านะจ๊ะ องค์ที่ห้าเป็นพระสังกัจจายนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะพระสังกัจจายเป็นองค์ที่ห้านะคะ ต่อไปองค์ที่หกนะคะ องค์ที่หกหลวงพ่อแช่มนะคะ หลวงพ่อแช่มวัดฉลองภูเก็ตนะคะ เอ้ย เขียนว่าวัดท่าฉลองนะคะ ค่ะเหรียญหลวงพ่อแช่มองค์ที่6นะคะ ต่อไปองค์ที่7นะจ๊ะ องค์ที่7เหรียญพระครูรุ่งนะคะ วัดท่ากระบือ ด้านหลังนะจ๊ะ เขียนพ.ศ. 2484นะคะ ค่ะหลวงพระครูรุ่งนะคะ องค์ที่7นะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่8นะคะ องค์ที่8หลวงพ่อคงนะคะ หลวงพ่อคง ด้านหลังนะคะ เขียนว่าวัดชำป่างามนะคะ พ.ศ. 2483ค่ะหลวงพ่อคงเป็นองค์ที่8นะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่9นะคะ องค์ที่9หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะหลวงปู่เอี่ยมเป็นองค์ที่9นะจ๊ะพี่ๆ ต่อไปนะคะ องค์ที่10นะคะ องค์ที่10พระสมเด็จจิตรลดานะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ พระสมเด็จจิตรลดาองค์ที่10นะคะ ต่อไปองค์ที่11นะคะ องค์ที่11นะคะ หลวงพ่อหลุ่นนะคะ ถ้าหนูออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะคะ หลวงพ่อหลุ่นเก้ายอด วัดอัมพวันนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะ องค์นี้เป็นองค์ที่11นะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่12 องค์ที่12นะคะ เขียนว่าเหรียญขวัญถุงหลวงปู่ศรีนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเขียนพ.ศ. 2518นะจ๊ะ ค่ะ หลวงปู่ศรีองค์ที่12นะคะ ต่อไปองค์ที่13องค์ที่13หลวงพ่อแดงนะคะ หลวงพ่อแดง เขียนพ.ศ. 2503นะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะ หลวงพ่อแดงองค์ที่13นะคะ ต่อไปองค์ที่14องค์ที่14พระครูทองสุขอินทโชโตนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเขียนว่าวัดตโนดหลวงพ.ศ. 2498นะคะ ค่ะ พระครูทองสุขนะคะ องค์ที่14นะคะ ต่อไปองค์ที่15องค์ที่15พระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ ค่ะ พระปิดตาองค์นี้เป็นองค์ที่15นะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่16นะจ๊ะ องค์ที่16เป็น พระหล่อไม่ทราบที่นะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะ องค์นี้เป็นองค์ที่16นะคะ ต่อไปองค์ที่17นะจ๊ะ องค์ที่17พระปิดตาไม่ทราบที่นะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะ พระปิดตาไม่ทราบที่องค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่17นะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่18องค์ที่18นะคะ พระครูประสงค์สารการนะคะ ถ้าอ่านออกเสียงผิดขออภัยนะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนพ.ศ. 2480 นะคะ ค่ะ องค์นี้เป็นองค์ที่18นะคะ ต่อไปองค์ที่19นะคะ องค์ที่19พระสมเด็จนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะ องค์ที่19นะคะ พระสมเด็จ ต่อไปองค์ที่20นะคะ องค์ที่20หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ พระครูเดิมนะคะ เขียนว่าพระครูเดิม ด้านหลังนะคะ เขียนพ.ศ. 2470 นะคะ ค่ะ หลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นองค์ที่20นะคะ ต่อไปองค์ที่21นะคะ องค์ที่21หลวงพ่อสุรินทร์วัดลาดบัวขาวนะคะ เขียนพ.ศ. 2512 นะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะ เป็นองค์ที่21นะคะพี่ๆ ต่อไปองค์ที่22องค์ที่22เหรียญชินราชนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเขียนพ.ศ. 98นะคะ 2498ค่ะ เหรียญชินราชเป็นองค์ที่22นะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่23องค์ที่23หลวงพ่อเมยหรือเมยนะคะ ถ้าอ่านออกเสียงผิดขออภัยนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ เขียนพ.ศ. 2500 นะคะ ค่ะ องค์นี้เป็นองค์ที่ 23 นะคะพี่ๆ ต่อไปองค์ที่ 24 นะคะ องค์ที่ 24 เป็นพระสมเด็จในกรอบนะคะ องค์นี้หลุดจองนะคะพี่ๆ ด้านหลังนะคะ ค่ะ องค์นี้เป็นองค์ที่ 24 นะคะ ค่ะพี่ๆวันนี้ก็ให้ดูครบทุกองค์แล้วนะคะ ถ้าหากว่าหนูให้รับชมเร็วไปนะคะ ก็แอดไลน์มาขอดูรูปภาพนิ่งได้นะคะพี่ๆ 300 บาทส่งฟรี EMS ไปรษณีย์ไทยนะคะ แต่ถ้ารับแบบเก็บเงินปลายทางจะบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะ ไม่ว่าจะรับกี่องค์ก็จะบวกเพิ่มแค่ 50 บาทนะคะ แต่ขอเป็นคนที่รับจริงนะคะ ขอไม่ปิดเล่นนะคะ พี่ๆสำหรับเก็บเงินปลายทาง ขอคนมีความรับผิดชอบนะคะ วันนี้ถ้ามีเสียงรบกวนเยอะนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆ ฝากพี่ๆติดตามทุกวันพฤหัสกับวันจันทร์นะคะ พี่ๆเวลาประมาณ 1 ทุ่มนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ